เข็มขัดนิรภัยตรวจจับผู้โดยสาร ปัญหาที่ทำให้เกิดนวัตกรรมนี้ การใช้รถใช้ถนนสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ ถ้าหากขับขี่โดยประมาทและไม่มีการคาดเข็มขัดนิรภัย อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ การคาดเข็มขัดนิรภัยสำคัญอย่างไร หนึ่ง ช่วยไม่ให้คนกระเด็นออกไปนอกตัวรถ สอง ช่วยให้ลดอาการบาดเจ็บ และ สาม ช่วยป้องกันสมองและกระดูกสันหลัง การคาดเข็มขัดนิรภัยแก่เด็กและคุณจึงสำคัญ จุดมุ่งหมายของนวัตกรรม เพื่อให้ผู้ปกครองได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการคาดเข็มขัดนิรภัยให้กับเด็ก เพื่อลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตหากรถประสบอุบัติเหตุ ความรู้หรือเทคโนโลยีที่ใช้ ใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาโดยใช้อุปกรณ์ หนึ่ง สวิตชิ่ง สิบสอง โวลต์ทับสาม แอมป์ เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ และสามารถเปลี่ยนแรงดันไฟจากไฟสลับโวลต์สูงให้เป็นแรงดันไฟโดยตรงโวลต์ต่ำได้ สอง รีเลย์ ใช้ในการควบคุมการทำงานของวงจร โดยการป้องกันกระแสไฟให้ขดกับขดลวด เพื่อทำการปิดหรือเปิดหน้าสัมผัสคล้ายกับสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ สาม Pilot Lamp แอล อี ดี ใช้ในการแสดงการทำงานของวงจร วงจรอนุกรมโดยการอนุกรม สวิตชิ่ง รีเลย์ ไพลอตแลมป์ และเข็มขัดนิรภัย คุณค่าและประโยชน์ ช่วยทำให้ผู้ปกครองเห็นไฟแจ้งเตือนและทำการคาดเข็มขัดนิรภัยให้กับเด็ก ลดการบาดเจ็บหากเกิดอุบัติเหตุได้ เมื่อคาดเข็มขัดนิรภัยไฟจะเป็นสีแดง และหากไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไฟจะดับ ข้อจำกัดหรือปัญหา หนึ่ง ต่อรีเลย์ผิดขั้วทำให้วงจรไม่ทำงาน สอง ชุดเข็มขัดเป็นแบบโครเมียม มีความหนาเกินไปจึงทำให้การบัดกรีนั้นเป็นไปได้ยากลำบาก
วันนี้จะมาทำการสาธิตเซ็นเซอร์ตรวจจับผู้โดยสารนะครับ นี่คือเซ็นเซอร์ตรวจจับผู้โดยสารครับถ้าไม่มีผู้โดยสาร นี่คือสถานะไฟแจ้งเตือนครับจะดับ แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารขึ้นมาทำการเสียบครับ ครับ หลอดตรงนี้จะโชว์สถานะไฟขึ้นมาคือจะมีผู้โดยสารอยู่ครับ